สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีนะคะ รับแจ้งเหตุ มีเด็กจมน้ำค่ะ ที่เขื่อนคลองพระพุทธในตำบลหนองตะคง อำเภอโป่งน้ำร้อนค่ะ หลังรับแจ้งได้มีการประสานทีมกู้ภัยชุดค้นหาทางน้ำ พร้อมอุปกรณ์เดินทางไปช่วยเหลือนะคะ ที่เกิดเหตุค่ะ อยู่ตรงช่วงสปินเวย์หลังเขื่อนเก็บน้ำคลองพระพุทธนะคะ เจ้าที่ควบคุมเนี่ยได้ทำการปิดประตูปล่อยน้ำสปินเวย์ไว้ค่ะ เพื่อเปิดทางให้เจ้าที่ชุดค้นหาได้ดำเนินการค้นหาผู้สูญหายนะคะ เบื้องต้นทราบว่าเป็นเด็กอายุ สิบสาม ปีค่ะ มาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนอีก สี่ถึงห้า คนนะคะ ซึ่งเจ้าที่ก็ใช้เวลานานประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ จึงพบร่างของเด็กชายผู้สูญหายนะคะ จมอยู่ด้านล่างสปินเวย์ที่ความลึกประมาณ สิบ เมตรค่ะ โดยจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตพร้อมกับกลุ่มเพื่อนนะคะ ที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสอยดาว พากันขี่รถมาเล่นน้ำที่บริเวณสปินเวย์หลังเขื่อนคลองพระพุทธนะคะ โดยขณะที่กำลังเล่นน้ำค่ะ ผู้เสียชีวิตเกิดลื่นไถลลงมาตามแนวสปินเวย์ตกลงไปในน้ำ ก่อนที่จะถูกกระแสน้ำที่ถูกระบายไหลลงมาจากสปินเวย์เนี่ยนะคะ พัดร่างจมหายไปต่อหน้าเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆจึงรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุม แล้วก็แจ้งทางเจ้าที่ตำรวจกู้ภัยให้เข้ามาช่วยค้นหา จนพบร่างของผู้เสียชีวิตดังกล่าวนะคะ ขณะที่ผู้ปกครองที่มารอฟังข่าว ต่างก็พากันโผกอดคอกันร้องไห้ด้วยความเสียใจค่ะ ทันทีที่พบร่างของเด็กชายค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ